ลองพูดคำว่า แตงโม แตงโม แตงโม
แตงโม แตงโม แตงโม
ไม่ได้
ลองพูดคำนี้ฮะ เช้าฟาดฝัดฟัดเย็นฟาด
เราเราพูดให้ถูกก่อน
โหฮีโหฮีโหฮีโห
ทีนี้ซะด้วย
คุณลองพูดแตงโมสามครั้งสิคะ
แตงโม แตงโม แตงโม
อ่าเชิญครับ
ลองพูดคำนี้สิครับ แตงโม แตงโม แตงโม
แตงโม แตงโม แตงโม
เพื่ออะไรครับ
ลองพูดคำนี้ค่ะ แตงโม แตงโม แตงโม
ไปครับ
แตงโม แตงโม แตงโม
ไม่ได้
ยังไง
ไม่ได้เพี้ยนเพี้ยน
เฮ้ยจะเต้นนะ
ลองพูดคำนี้ฮะ เช้าฟาดฝัดฟัด เย็นฟาด
เราเราพูดให้ถูกก่อน
ไม่ ผมพูดอย่างนี้ ผมอยากให้เขาพูดอย่างนี้ เช้าฟาดฝัดฟัด เย็นฟาดฟัดฟัด
เช้าฟาดฝัดฟัด เย็นฟาดฟัดผัด
ไม่ใช่ผิด เย็นฟาดฝัดฟัด เช้าฟาดฟัดฟัด
เช้าฟาดฟัดฟัด เย็นฟาดฝัดฟัด
ไม่ผิดอีกอะ
ไปไหนลูกโอ๊ต
คือผมเคยคุยกับคนคนหนึ่งผ่านโซเชียลมีเดียแล้วพอคุยกันแล้วผมก็รู้สึกว่าคลิกมาก แต่อยู่ๆเขาก็หายไปเลยครับ
โอ้อาทิตย์เดียวก็หายไปเลยเชิญครับ
โอ้ยดูลูก
อ่าโอ๊ต อันนี้เตือนนะ อันนี้เตือนนะ บริหารรูปหน้าให้ดีลูกเชื่อพี่ เฉียบ
เอ็นดู
คุณมองบนให้ผมดูหน่อย อันนี้ดูเก่งอะ
ลองพูดคำว่า แตงโม แตงโม แตงโม
แตงโมสามครั้งครับไปฮะ
มาแล้ว
แตงโม แตงโม แตงโม
เกือบเกือบแล้ว
ถ้าคุณนุ้ยค่ะเขาชี้หน้าคุณแล้วเขาพูดว่าเลิกกัก คุณจะตอบเขาว่าอะไรคะ
เลิกกัก
จะตอบเขาว่า
ผมไม่มีทางเป็นคนแบบนั้นแน่นอนครับ
ไม่หนุกเลย ไม่หนุกเลย ไม่หนุกเลย
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บคุณตอบว่า
กินจุ๊บจิ๊บ
ผิดค่ะเชิญต่อ ตอบว่า
ท่าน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 
แล้วถ้าบอกให้คุณ โดเรมีโดเรมีซอลลา
เออ
คุณจะตอบว่า
หนูขอเวลาสักสามนาที
ได้แล้วได้แล้วมาแล้ว
ในที่สุดมันต้องครวญเพลงเก่านะใช่ไหม
และถ้าพูดว่า โหฮีโหฮีโหฮีโห
ทีนี้ซะด้วย
เสียงตกล่องนิดนึง
เพื่อในฐานเฮ้ยคุณหอย เมื่อกี้ผมจะบอกว่าตอนที่เขาตอบคำถามแล้วคุณยืนอยู่
ครับ
คุณโอ๊ตที่ยืนอยู่ข้างหลังทำอย่างเงี้ย